สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าจะมาชวนทำ วุ้นนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงอะค่ะแต่ว่าเป็นในรูปวุ้นวุ้นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ส่วนข้าวเหนียวเราจะไม่ใช้ข้าวเหนียวขาวนะคะเราจะใช้ข้าวเหนียวอัญชันนะคะย่าก็ ล้างน้ำนะคะแล้วก็ล้างข้าวเหนียวให้สะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ขัดด้วยน้ำน้ำส้มเอ้ไม่ได้ขัดด้วยสารส้มนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้เม็ดเป็นมันเพราะว่าเราจะอยู่ในวุ้นนะคะ แล้วก็วิธีแช่ข้าวเหนียวเราไม่ได้เวลามูลเราไม่ได้ เอาน้ำอัญชันไปใส่ที่หลังนะคะเรา แช่ไปในนี้เลยเราก็ละลายอัญชันแห้งนะคะแล้วก็แช่ล้างข้าวเหนียวให้สะอาดแล้วก็เอาแช่ไว้ในนี้นะคะก่อนนึ่งเราก็สะเด็ดน้ำเขาก่อนค่ะแค่นี้เองค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็เอาไปนึ่งนะคะ ไปนึ่งประมาณ ไม่ไม่ถึงสามสิบนาทีนึ่งนึ่งประมาณยี่สิบนาทีค่ะแล้วก็จะมีขั้นตอนสามขั้นตอนนะคะทั้งหมดข้าวเหนียวมูลนะคะข้าวเหนียวมูลแล้วก็ วุ้นใสนะคะวุ้นใสแล้วก็วุ้นกะทินะคะสามขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกเราก็ไปนึ่งข้าวเหนียวก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมามูลข้าวเหนียวเนาะ ค่ะระหว่างเรารอข้าวเหนียวสุกนะคะเพื่อนๆย่าก็จะชั่งกะทิเรามูลสดนะคะชั่งกะทิแล้วก็ ใส่เกลือค่ะ เดี๋ยวย่าให้สูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนเยอะค่ะแต่ว่าเป็นของสวยนะคะเป็นของที่ เอาไปฝากใครได้ อ่า เดี๋ยวย่าจะจะขยักน้ำตาลที่ชั่งเนี่ยไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้ใส่กะทิส่วนของกะทิส่วนกะทิเนี่ยเราไม่ทำให้หวานนะคะ เพราะว่า จะหวานอยู่ในข้าวเหนียวมูลกับส่วนตัวกะทิแล้วส่วนตัว กะทิกับมะกะทิหน้ากะทิกับมะม่วงอ่าเขาก็จะเป็นอีกรสนึงเนาะ ก็ข้าวเหนียวมูลน่ะมีส่วนหวานกับส่วนเค็มแค่นั้นน่ะ เราก็คนอ่าให้เขา น้ำตาลเขาละลายรอ พอข้าวเหนียวเรามาร้อนๆเราก็ใส่แล้วก็ปิดฝาไว้ให้เขาละอุแล้วเราจะได้ทำขั้นตอนอื่นกันเนาะ ค่ะอ่าข้าวเหนียวเราเอ่อร้อนๆมานะคะเราต้องใส่ร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆย่าใส่ใบเตยไปหนึ่งใบนะคะตัดเป็นท่อนๆ นะแล้วเราก็ กดกดข้าวเหนียวให้จมน้ำนะคะ อย่าคนนะคะเดี๋ยวเขาเป็นยางก็เป็นเม็ด ไม่นั่น เม็ดเขาหัก เดี๋ยวเขาก็ดูดกะทิหมดแล้วเดี๋ยวสักอีกสัก สิบนาทีเราก็มาพลิกเขาอีกรอบนึงแค่นั้นเองค่ะปิดให้เขาละอุค่ะ นี่นะคะ <coughs> ฝาหม้อย่าเขามีรูย่าปิดไว้ไม่ให้รูออกเขาจะได้ละอุ ละอุความร้อนอยู่ในนี้ พักไว้ค่ะเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อ ระหว่างรอข้าวเหนียวมูลเราก็ปอกมะม่วงรอเลยนะคะเพื่อนๆย่าจะเอา น้ำเนี่ยค่ะ สักชามนึงอะค่ะบ้านเพื่อนมีน้ำอะไรก็น้ำสะอาดเนี่ยนะคะ ชามนึงแล้วก็ใส่เกลือลงไปสักช้อนย่าใส่ไปช้อนชาพูนๆเนี่ยค่ะ เอาไว้ล้างมะม่วงนะคะไม่งั้นมะม่วงดำ ก็ไม่ใช้เกลือก็ใช้มะนาวนะคะมะนาวก็ได้นะคะ ก็ปอกมะม่วงรอ เสร็จแล้วก็เอาใส่ลงไปเลย แค่ล้างนะคะแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็ล้างมีดเราค่ะ ไม่ให้มีเสี้ยน นะ เราเริ่มต้มวุ้นกันเลยนะคะ เราก็ ต้มวุ้นใสนะคะ เรารอน้ำเดือดก่อนนะคะเรายังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำเดือดน้ำน้ำส่วนวุ้นเนี่ยเราเราแบ่งน้ำจากที่ตวงนะคะเอามาแช่วุ้นไว้ย่าแช่ไว้ก็นานอยู่แล้วค่ะแต่เพื่อนๆจะแช่ก็อย่างน้อยยี่สิบนาทีเพื่ออ่าไม่ต้องเคี่ยววุ้น ถ้าไม่งั้นเราต้องเคี่ยววุ้น เราไม่ต้องเคี่ยวเราก็แค่เขาเดือดสักพักนึงก็ใช้ได้เลย อ่ะล้างเขาสักนิดนึงค่ะ
คือมันเป็นผงวุ้นมาแล้วก็เทใส่แก้วแล้วก็แช่ไว้
เทใส่ภาชนะอะไรก็ได้แล้วก็แช่น้ำไว้ แล้วก็ ค่ะเรารอเขาเดือดก่อนนะคะค่อยใส่น้ำตาลค่ะ ค่ะระหว่างรอน้ำเดือดนะคะเราก็เอาข้าวเหนียวมูลเรานะคะใส่ไปในภาชนะที่เราอยากใส่นะคะเพราะว่า เดี๋ยวเขา วุ้นเรามาเราก็จะเททับถ้าเกิดว่าเราทำข้าวเหนียวมูลขาวใช่ไหมเราเอาวุ้นเข้าไปใส่ใช่ไหมเขาก็เราก็จะไม่เห็นสีเลยว่าเป็นข้าวเหนียวใช่ไหม
ก็จะดูรู้ตอนไหนว่าใช้ได้แล้วหรือใช้ยังใช้ไม่ได้
ข้าวเหนียวอะเหรอ
ใช่
ก็เขาก็อิ่มน้ำหมดแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ก็คือดูเหมือนแบบมันเขาดูดน้ำอิ่มหมดแล้วก็เป็นแห้งๆแบบนี้แล้วประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว
ใช่ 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 อืมค่ะ ใส่ใส่ข้าวเหนียวมูนแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เทวุ้นเขาใสเราใส่ใส่แล้วเราก็อ่า รอเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เอามะม่วงใส่ค่ะ อย่าใส่แน่นนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราต้องการให้ อ่า ผงวุ้นเขาเขาซึมเข้าไปในข้าวเหนียวด้วยนะคะถ้าเราใส่แน่นเขาไม่ซึมเข้าไปนะคะไม่ เนี่ย ค่ะ วุ้นเราเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลที่เรา เราชั่งไว้แล้วนะคะลงไปเลย ก็คนให้น้ำตาลเขาละลายแล้วก็กลับมาเดือดอีกครั้งแค่นั้นเองค่ะ เขาเดือดแล้วค่ะแล้วเราก็ยกลงนะคะ ยกลงแล้วเดี๋ยวเราตั้งเป็นตัวกะทิข้างบนค่ะ เราก็ตั้งกะทิเราเลยนะคะ
กะทิประมาณ
กะทิเดี๋ยวย่าให้สัดส่วนไว้ค่ะกล่องนึงนี่มันห้าร้อยอะค่ะอันนี้ใช้ประมาณห้าร้อยห้าสิบย่าก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็อ่าเกลือค่ะเกลือเราชั่งไว้แล้วเราก็ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องกะแล้วเพราะว่าเราชั่งไว้แล้ว ผงวุ้นค่ะเพื่อนๆแช่น้ำไว้เหมือนเดิมนะคะ
แช่น้ำไว้เหมือนเดิม แล้วก็ใส่เลย
อืม ถ้าเราแช่น้ำแล้วเราไม่ต้องให้เขาเดือดนานไง
แช่สักประมาณยี่สิบนาทีเนาะ
อย่างน้อยก็ยี่สิบนาทีถึงจะดีค่ะ เขาอืดแล้ว
นานกว่านานกว่านั้นได้ไหม
ได้สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็แล้วแต่เราเลยถ้าว่าง อืมค่ะ
นี่ก็รอเขาเดือดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลตัดรสเข้าไปนิดนึงให้กลมกล่อมที่เราขยักไว้จากอันนี้ค่ะ
จากน้ำใสใช่ไหม
ใช่จากน้ำใสถ้าเราลืมเราก็ตักจากอันนี้ไปใส่ได้นะคะนิดนึงได้ไม่เป็นไร
อันนี้คือรอเย็นปะ
ไม่ต้องเย็นค่ะเราก็ตักเลย
ใส่ได้เลยเหรอ
ใช่ ใส่แค่ท่วมมะม่วงนิดนึงนะคะให้เขาเซ็ตตัวแป๊บนึง เซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเราจะเอามะม่วงไปใส่นะคะไว้กลางๆก่อนจะใส่กะทินะคะเพื่อนๆเขาจะได้เย็นรอกะทิเนาะ นั่น ค่ะ ค่ะ ชั้นที่เป็นข้าวเหนียวเขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะเพื่อนๆเราก็ทยอยเอามะม่วงไปวางทับเขาเลยค่ะ นะคะทับอย่างนี้นะคะแล้วก็ตักวุ้นใสเรานะคะราดไปอีกทีหนึ่งนะคะ
คือเราแรงเราลองด้วยวุ้นใสแล้วก็ใส่มะม่วง
ใช่
แล้วก็เอาวุ้นใสทับอีกทีนึง
ใช่ นะอืม เวลาเรามองเข้ามาเราก็จะเห็นมะม่วงไง
อืม
อันนี้พิมพ์เราต่ำนะคะเราเราไปหั่นสี่เหลี่ยมไม่ได้นะคะเราก็วางอย่างนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็ใส่ทับวุ้นใสไป ทำได้หลายแบบนะคะแล้วแต่เพื่อนๆครีเอทได้เลยค่ะ อันนี้เป็นชั้นมะม่วงเรานะคะเพื่อนๆเราก็รอให้เขาอ่าเซตตัวนิดนึงนะคะเดี๋ยวพอเราว่าราดกะทิลงไปแล้วเดี๋ยวเขาเขาจะไปรวมกันนะคะเราต้องรอ ถ้าเราเกิดเราจะให้เขาแห้งเกินก็ไม่ดีนะคะเดี๋ยวเขาเป็นชั้นใครชั้นมันเดี๋ยวเขาไม่ติดกันเราต้องรอดูว่าหน้าเขาเซ็ตตัวแล้วเราค่อยหยอดวุ้นกะทิลงไปค่ะ ฟองค่ะเขี่ยฟองออกอ่า ค่ะทีนี้ก็รอเขาเย็นค่ะ ย่าก็เอาส่วนข้างบนนะคะย่าก็เอาที่กดคุกกี้อะค่ะ กดมะม่วงค่ะ กดมะม่วงแล้วก็เอามาวางท็อปปิ้งนะคะให้ให้เขาหน้าตาน่าทานนะคะ วุ้นเรายังไม่แห้งดีนะคะเพื่อนๆ อืมค่ะ ก็จะเอาเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วุ้นนะคะวุ้นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ชั้นเขาชัดเจนนะคะเพื่อนๆย่าทำชั้นชัดเจนนะคะ นี่ เราไปเสิร์ฟเขาก็รู้อยู่แล้วข้าวเหนียวมะม่วงถ้าเพื่อนๆจะทำสีขาวเขาจะไม่ชัดเจนถ้าเพื่อนๆจะทำสีเขียวสีใบเตยก็ต้องแช่แบบย่าเอาใบเตยไปปั่นนะคะปั่นให้เขาเรียกอะไรนะ ปั่นให้ ปั่นให้เป็นสีเขียวแล้วก็ไปแช่ในข้าวเหนียวแล้วค่อยเอาไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะส่วนอันนี้นะคะน่ารักตะมุตะมิยังไม่แห้งดีนะคะ นี่เขาเป็นชั้นชัดเจน นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น่ารักนะคะ อ่าเขาก็จะมีเซตของเขานะคะเป็นฝาอย่างนี้นะคะขายใน Shopee ค่ะ อ่าเพื่อนๆอยากทำก็สั่งได้เลยใน Shopee นะคะเอาไว้ฝากญาติผู้ใหญ่ฝากคนนู้นคนนี้ เอาไปทำบุญก็ดูเก๋ไก๋ค่ะ ไม่ไม่ธรรมดาค่ะ ค่ะน่ารักแล้วก็น่ารับประทานรสชาติก็ใช้ได้เลยค่ะ ก็ข้าวเหนียวมะม่วงเราดีๆอยู่ในรูปของเอ่อแพ็กเกจที่เราทำเนาะแล้วก็เราเป็นคน create เองว่าจะทำยังไงส่วนรูปพวกนี้เราก็ฝานมะม่วงออกมาเป็นแผ่นแล้วก็เอาพิมพ์มากดแค่นั้นเองเราก็จะได้ตามที่เราต้องการนะคะจะเอารูปอะไรก็ได้หัวใจดอกไม้อะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะคลิปนี้ยาวมากเลยขอบคุณที่ดูย่าจนจบเพราะว่าขั้นตอนมันเยอะแต่ชื่อจริงถ้าเกิดทำประจำก็จะไม่ดูยากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณที่ดูคลิปจนจบค่ะขอบคุณค่ะ